วันนี้มารีวิวกล่องพัสดุกันค่ะ วันนี้มีกล่องพัสดุมาส่งที่บ้านเรา ได้ข่าวว่า พัสดุนี้เป็นของเล่นที่สวยงามมากเลย
เฮ้ยพัสดุของเล่นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวป้องอย่าอย่ายุ่งเดี๋ยวพี่ขอตัดฉากไปที่ถุงก่อนนะ นี่
สามสี่ห้า
เดี๋ยวเราจะเปิด
เจ็ดแปด
โอเค เดี๋ยวแต่ว่าจะมี อี พี สองนะ นี่คือสกอตเทปของเรา แล้วก็นี่คืออะไรไม่รู้เนาะ อาจจะเป็นสติกเกอร์ก็ได้
รางรถไฟเหรอ
นี่สกุชชี่ อุ๊ย นี่กล่องเล็บเหรอ น่ารักจังเล็บตัวแม่ แต่ว่าขอใส่ให้เสร็จก่อนนะ อึ๊บ เทมาทั้งอันเลย
อุ้ยมันน่ากลัวมากกับตัวอะไรอ่ะ
อื
อุ้ยมันเต่าเนี่ย
มอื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 ม
แล้วก็
อืมอืมอันนี้คือสกอตเทป
อยากเชียร์
อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสกุชชี่ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าในถุงมีอะไรอีกไหมอือว่าอือว่าเราปติโอเคทุกคนไม่มีนะคะ แล้วก็ แล้วก็นะคะแล้วก็ อันนี้คือกระดาน น่ารักมากเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวอันนี้ก่อนนะทุกคน นี่ เป็นสติกเกอร์ น่ารักมากเลย เหมือน เอ็ม วี เหรอ มันพวกคุโรมิจะไปถ่าย ถ่ายละครทำไมแต่งตัวสวยกัน ตบปะตบปะตบปะติปะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะมี อี พี สองนะคะ เดี๋ยวจะมี เอ่อ เดี๋ยวจะมีของเล่นอีกนะคะ เดี๋ยวมารีวิว อี พี สองนะ บ๊ายบาย